คุ้มค่า คุ้มราคา ออปชั่นเยอะ Pajero Sport Elite Edition เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท สำหรับสีขาวเพิ่ม สองหมื่น บาทค่ะ ดูน้องเล็กของเราไปเยอะแล้วนะคะ วันนี้เมย์จะพามาดูพี่ใหญ่ของเรากันบ้างนะคะ Pajero Sport Elite Edition ตัวขับสองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกรถ demo ของเรา ซึ่งจุดเด่นของรถคันนี้มีบอกเลยว่ามีออปชั่นเยอะมากๆ และดีไซน์ของเขาที่บวกกับชุดแต่งเข้าไปนี่บอกเลยว่าหล่อและดุดันมากๆเลยนะคะ วันนี้เมย์จะพามาชมดีไซน์ด้านหน้าของการตกแต่งชุดแต่ง Storm นะคะ ก็คือกระจังหน้าของเขาเดิมๆนะคะ จะเป็นสีดำเนาะในรุ่น Elite นะคะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำแต่ด้วยชุดแต่งของเขาอ่าของ Storm ก็มีอยากให้แบบรถมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ก็เลยเพิ่มในส่วนของที่ครอบสีแดงตรงนี้เพิ่มเข้าไปนะคะ เพื่อให้มันตัดกันให้รถแบบดูสปอร์ตยิ่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ และในส่วนของตัวอักษร Pajero Sport ตรงนี้ เดิมเลยนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานมาให้อยู่แล้วในรุ่น Elite เท่านั้นนะคะอ่าและในส่วนของไฟไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของรถ Pajero คันนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ by แอล อี ดี นะคะ นี่บอกเลยจะเป็นแบบกระบอกแก้วสวยๆให้ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ เรียงกันเป็นเม็ดแก้วแบบนี้มาให้เลย บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ และในส่วนของตัวครอบไฟหน้า ที่ครอบไฟหน้าตรงนี้เดิมของเขาเป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้เราก็ได้ทำการใส่ที่ครอบเหมือนกัน คือชุดแต่งอันนี้เราไม่ได้ทำการ wrap นะคะ จะเป็นการครอบอาจจะเป็นที่ครอบของตัวชุดแต่งเขาเองเลยนะคะ ที่ครอบเราก็ครอบให้ทั้งสองฝั่งเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะอ่าให้มันเข้ากันกับตัวกระจังหน้าของเรา แต่ถ้าลูกค้าคนไหนไม่อยากได้สีแดงในส่วนของของกระจังหน้าตรงนี้สามารถบอกได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถถอดออกได้ ให้มันเป็นสีดำเราอยากแต่งแบบเป็น two-tone ระหว่างสีขาวสีดำแต่งได้เลย แต่ถ้าใครชอบแบบความสปอร์ตหน่อยก็เพิ่มในส่วนที่ครอบสีแดงแบบนี้มาได้เลยนะคะอ่ะและจุดเด่นไอเทมหนึ่งของตัว Pajero Sport นะคะของเขาจะมีในส่วนของอ่าที่ฉีดล้างโคมไฟหน้าแบบนี้มาให้ในรุ่น Elite นะคะอ่าอันนี้ก็จะมีมาให้เวลาเราขับรถไปในสายออฟโรดหน่อยเนาะมีพวกคนอะไรกระเด็นใส่ไฟเราก็สามารถใช้ตัวนี้ไอเทมจิ๋วๆแต่บอกเลยว่าใช้งานได้จริงนะคะเป็นที่ฉีดล้างโคมไฟหน้าเนาะอ่าและในส่วนของไฟตรงนี้นะคะ ก็เราก็ใส่ที่ครอบเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ ไฟตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวและปรับไฟสูงต่ำของรถตัว Pajero คันนี้นะคะ และเซ็นเซอร์มาด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดด้านหน้ามาพร้อมกล้องรอบคัน หรือว่าอ่าใช่กล้องรอบคัน <laughs> ทำงานกันร่วมกันกับกล้องเรดาร์นะคะ มีการชนมีระบบการเตือนกันชนด้านหน้าให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าพี่ใหญ่ของเราราคาแบบราคานี้คือออปชั่นมาครบมากๆนะคะสำหรับใครที่ชอบบอกเลยว่าไม่อ่าไม่ไม่ต้องเสียดายเงินเลยอ่ะคือคุ้มค่ามากๆเลยนะคะอ่า และในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตนะคะชุดแต่งสเกิร์ตจะเป็นชุดแต่งของ Storm นะคะก็เป็นดีไซน์ของเขาแบบนี้เลย เป็นการพ่นสีจากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะคะในส่วนของการตัดเส้นสายสีแดงแบบนี้ หรือ detail ด้านข้างที่มันเป็นนูนๆขึ้นมาก็เป็นการพ่นสีมา จะเป็นสีขาวตัดตัดกับสีดำเงาแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟ daylight เนาะแล้วก็มีโลโก้ในส่วนของด้านหน้าคำว่าอ่า Sport Edition แบบนี้มาให้เลย ส่วนด้านหน้าก็จะมีในส่วนของอ่า diffuser มาให้ด้วยนะคะ เพื่อให้รถลู่ลมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะและเพิ่มเติมนิดนึงก็คือมิซูนะคะเขาออกแบบกระจังหน้าไม่ว่าจะรถรุ่นไหนก็คือเขาจะออกแบบแบบกระจังหน้าแบบ Advanced Dynamic Shield ก็คือกระจังหน้าจะมีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ช่วยให้รถระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น และถัดมาด้านข้างของ Pajero Elite คันนี้กันบ้างนะคะ สังเกตง่ายๆเลยถ้าเป็นรุ่น Elite ไม่ว่าจะขับ สอง หรือขับ สี่ นะคะแม็กของเขาจะเป็นแม็กสีดำเงาแบบนี้มาให้นะคะ รัดยางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ บอกเลยว่ารุ่น Pajero ของเขาจะเป็นแม็กเป็นแม็กขอบ สิบแปด แบบนี้มาให้ทุกคันนะคะ แต่ว่ารุ่น จี ที จี ที Premium จะเป็นแม็กปัดเงาแบบ two-tone มาให้สำหรับรุ่น Elite สังเกตง่ายๆ อย่างที่เมย์บอกเลย แม็กจะเป็นแม็กสีดำเงาติดตั้งจากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะคะ และคันนี้ก็ได้ทำการติดตั้งในส่วนของซุ้มล้อเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นซุ้มล้อสีดำเงา เพื่อให้มันรับกันกับตัวอ่าหลังคานะคะ หลังคาของ Pajero Elite ขับ สอง คันนี้จะเป็นหลังสีขาวหลังคาดำนะคะ ก็คือจะมีอยู่แค่ สอง สีสำหรับรุ่นนี้เนาะ จะมีสีดำและขาวหลังคาดำนะคะ อ่าและในส่วนของหูกระจกตรงนี้นะคะ เดิมจะเป็นสีโครเมียม อันนี้เราก็ได้ทำการเพิ่มใส่ที่ครอบเข้าไปนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ก็คือให้รถมันเป็นดีไซน์แบบว่า two-tone สีขาวสีดำเงาแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตด้วยการตัดเส้นสายสีแดงเข้ามานะคะ อ่าและอีกหนึ่งอย่างในส่วนอ่าและอีกหนึ่งอย่างที่ติดตั้งในคันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของกาบข้างนะคะ ของชุดแต่ง Storm แบบนี้เลย จะเป็นสีขาวเดียวกันกับตัวสีรถเลยนะคะ จะเป็นขาวมุกเนาะ แล้วก็จะเพิ่มอ่าสีดำเงาตรงนี้มาให้ และจะมีคำว่า Storm ตรงนี้มาให้ด้วย อันนี้ก็เป็นโลโก้ชุดแต่งของสเกิร์ตเขาเนาะ และบันไดข้างก็เป็นบันไดข้างที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะอ่า และด้านหลังก็ติดในส่วนของซุ้มล้อแบบนี้มาให้ด้วยเหมือนกัน แล้วมาดูด้านท้ายของ Pajero คันนี้กันบ้างนะคะ Pajero คันนี้จะมีการติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์ด้านท้ายแบบนี้มาให้เป็นสีดำเงา ซึ่งเป็นสีเดียวกันกับตัวหลังคาสีดำเงาเหมือนกันเลยนะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ตรงนี้ให้นะคะ เป็นไฟเบรก แอล อี ดี เหมือนกัน ไฟท้ายไฟท้ายของ Pajero นะคะของเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้เหมือนไฟหน้าเลยนะคะ และในส่วนของตรงครอบตรงนี้นะคะ ที่เปิดท้ายตรงนี้เป็นสีโครเมียมสำหรับใครสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากได้เป็นสีดำสามารถ wrap ได้หรือว่าพ่นสีได้หรือว่าใช้ที่ครอบเพิ่มได้นะคะ อันนี้เนาะและที่สำคัญนะคะ Pajero ทุกรุ่นทุกคันประตูท้ายของเขาจะเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะคะเราสามารถเปิดได้ด้วยการ กดจากปุ่มรีโมทเปิดด้านท้ายหรือว่าภายในของตัว Pajero คันนี้ได้เลยนะคะอ่า ด้วยความที่เป็นประตูท้ายไฟฟ้ามันก็ใช้เวลาในการสไลด์ขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของโช้คของประตูท้ายไฟฟ้าก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากกว่านะคะอ่าและอีกอย่างหนึ่งสามารถเตะ kick sensor ได้ด้วยนะคะสำหรับ Pajero รุ่นนี้เนาะ และในและถัดมาหลังจากประตูท้ายไฟฟ้านะคะในส่วนของเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดนะคะมาพร้อมชุดแต่งของ Storm แบบนี้เลย ชุดแต่ง Storm นะคะก็จะเป็นทรงใบไม้แบบนี้เนาะไม่ใช่ปลายท่อคู่แบบทรงกลมทรงเหลี่ยมที่เราเคยเจอนะคะแล้วก็มาพร้อมตรงนี้เป็นไฟเบรกให้ก็คือไฟเบรกของเขาจะมีด้านข้างสองฝั่งมาให้เลย อันนี้ก็ เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ความหล่อความสปอร์ตให้กับรถ Pajero คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของ Pajero คันนี้กันบ้างนะคะ เริ่มจากที่เบาะกันก่อนเลยนะคะเบาะของเขาจะเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะของ Coole Module นะคะ จะมีคุณสมบัติก็คือสะท้อนความร้อนได้ดีนะคะ ก็คือไม่กักเก็บความร้อนเลยนะคะ และในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น cruise control หรือว่ากดเล่นฟังก์ชัน ปรับเสียงลดเสียงกดรับสายก็ขึ้นอยู่กับพวงมาลัยได้เลยนะคะอ่าและหน้าจอหน้าของคนขับหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ และก็หน้าจอตรงนี้จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้วมาพร้อมหน้าจอเพดานขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ และนี่คือ Pajero Sport Elite Edition ขับ สอง นะคะของ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทสำหรับสีขาวนะคะ และในปี สองพันยี่สิบสาม จะมีสีหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเพิ่งเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเลยนะคะ จะเป็น Pajero Sport Elite Edition สีแดงนะคะ บอกเลยว่าสีนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ และนี่เมย์ก็พามาชมเป็น guideline สำหรับใครที่สนใจอยากแต่งแบบนี้นะคะ หรือเน้นเป็นส่วนลดหรือว่าดอกเบี้ย ทักมาคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้เมย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเมย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆหรือชมรถสวยๆแบบนี้จากเพจมิตซูโปรปัง by ทอฟฟี่เมย์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ